สวัสดีครับ มื้อนี้ผมอยู่หลังบ้านครับ ผมสิมาแนะนำวิธีการปลูกเห็ดปวกตาบครับ เห็ดปวกตาบอันนี้ครับ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวกตาบนะครับ นี่ครับ ครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้คือเห็ดปวกตาบครับนี่ เห็ดปวกปะตาบตัวนี้ ผมเอามาจากทุ่งนาครับ เอามาปลูก ผมเอามาแต่ปีที่แล้วครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปย้อนหลังครับ ตอนผมไปเก็บมาครับ เก็บมาแล้วมาลองปลูกครับ ตรงนี้ครับ หลุมที่ผมปลูก ขุดหลุมมาตัวนี้มันขึ้นมาสามดอกครับ สังเกตเวลาเห็ดปลูกขึ้นมาสามดอกครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ มันขึ้นใกล้ๆ กันนะครับนี่ เห็ดปวกตาบ ที่นี่มื้อนี้ผมสิมาแนะนำพี่น้องว่าเฮาปลูกเห็ดปวกตาบปลูกแบบใดครับ ตอนนี้มันเกิดมา ปีนี้ผมบ่เก็บเลยครับ พี่น้อง ผมปล่อยไว้เลยครับ มันเกิดมาหลายมื้อแล้ว ผมจะปล่อยไว้เลย เพราะว่าเอาเชื้อไว้ แต่ว่าเฮาสิเก็บปีหน้าครับ ปีหน้าถ้ามันขึ้นมาอีกเฮาจะเก็บครับ เพราะว่าถ้าเฮาเก็บเลย มันสิบ่ขึ้นมาอีกครับ ปล่อยซะก่อน หรือถ้าพี่น้องอยากให้มันหลายแท้ เฮาก็เก็บไว้จักเครื่องหนึ่งครับ ส่วนที่เหลือเอาไว้เป็นเชื้อต่อไปครับ มื้อนี้ผมสิมาไอ้นี่ครับ เอาสิถอนเห็ด สิเก็บเอาเห็ดดอกนี่ไป เพื่อว่าจะมาสาธิตวิธีการเอาไปปลูก ปลูกแบบใดครับ พี่น้อง การเก็บเห็ดต้องมีเครื่องมือครับ ผมก็มีมีดนะครับ มีดนี่เป็นมีดประจำตัว เวลาเข้าดงเข้าป่า มีสองดวงครับ อันนี้ดวงสั้น ด้ามมันยุ่งอย่างดีนะครับพี่น้อง <laughs> ช่วยจังหน่อยครับ เอาเบิ่งการเก็บเห็ดนะครับพี่น้อง อันนี้เห็ดปวกตาบ เฮาเก็บลงไปข้างล่างครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ดินตัวนี้ครับ ดินที่ติดมากับขาเห็ดนี่ครับ นี่ครับ ดินที่ติดมากับขาเห็ด เฮาขูดเอาตรงดินตรงนี้นะครับ พี่น้อง เอา พี่น้องลอง ผมจะขูดให้เบิ่งนะครับ นี่ นี่ มาขูดใกล้ๆ ละ สิปลูกตัวนี้ครับพี่น้อง สิปลูกตัวนี้ละให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ ดินนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมเอาดินเอามาจากดินโพนปวกเด้อครับ พี่น้อง ดินจากโพนปวก เฮาก็เอามา เอาดินจากโพนปวกมานี่ครับนี่ เอามาจักหน่อยหนึ่ง บ่ต้องหลายดอกครับ เอามาแล้วก็เอาขูดเอาขาเห็ดใส่ครับพี่น้องนี่ ขูดเอาตีนเห็ดนะครับนี่ ตีนเห็ดมันเฒ่าแล้วครับนี่ พอดีมันดอกมันเฒ่าแล้วดอกนี่ ขูดเอาตีนเห็ดครับ แล้วก็ดอกมันเข้าๆ ครับ สับผสมกันนี่ครับ คือดอกกระเถาสิมัก ผมมักส่วนมากดอกกระเถาสิแหละครับ พี่น้อง ผสมกันเนี่ยครับ ครับ ผสมดินมาจากไหนครับนี่ ดินเอามาจากโพนนะครับ จากทุ่งนาครับ จากโพนปวกครับ ดินมาจากโพน เขาได้แล้วมันบ่ครับ เขาก็สับละเอียดจังซี่แหละครับ พี่น้อง สับเป็น สับเรียบร้อยแล้ว เขาก็ไปตากแดดครับ ตากพอหมาดๆ ตากจักแดดหนึ่งสองแดดก็ได้ครับ เพราะมันแห้งครับ ตากแดดแล้วเอาปลูกครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ ตอนนี้ลองปลูกครับนี่ ผมก็สิปลูกเห็ด อันนี้เป็นการปลูกเห็ดปวกตาบครับ พี่น้อง ขุดดินก็บ่เลิกปานใดหรอกครับ นี่ ขนาดนี้ครับนี่ เอาเชื้อเห็ดลงไปเลยครับนี่ ง่ายง่ายวะครับ เอาเชื้อเห็ดปวกตาบไปเลยครับก่อน มันเอาดินกลบเลยครับนี่ เขาจะใส่พวกเศษใบไม้หยังก็ได้ หรือบ่ใส่ก็ได้ครับ กลบเลยครับ เอาดินกลบเลยครับนี่ ครบนะครับ เอาช่วงเอาน้ำเทใส่น้ำครับนี่ ตัวนี้น้ำฝนนะครับ น้ำประปาบ่ได้ใส่น้ำฝนครับเทลงไปเลยครับนี่ ครับเอาเทลงไปเลยก็ได้ครับนี่ เพราะว่าให้เชื้อตัวนี้มันสิซอยไปเรื่องเชื้อนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกอยู่ แต่ถ้าฝนบ่ตกถ้าเฮาปลูกครับเฮารดน้ำติดต่ออยู่7 มื้อได้ครับเด้อพี่น้องให้รดน้ำติดต่อกัน7 มื้อแต่ว่าถ้าฝนตกสิครับเฮาปลูกเฮาปล่อยไว้เลยครับ เฮาก็เอาครับนี่ปล่อยไว้เลยครับ ปล่อยไว้ครับ พี่น้องปลูกผมปลูกปีที่แล้วครับประมาณเดือนกันยานะมั้งประมาณสิงหากันยานะครับปีที่แล้วครับพอปีหนึ่งมันก็เกิดครับพี่น้อง ครับ ครับง่ายๆครับพี่น้องก็เอาร่วมไม่แน่นครับปลูกแค่นี้นะครับปลูกเห็ดปลวกตาบครับพี่น้อง อยู่นี่ผมปลูกไว้ครับ อันนี้พี่น้องเลย ช่วงบางพอตัวนี้ผมปลูก เป็นต้นไม้ครับต้นไม้พยุงครับพี่น้องเป็นป่าไม้ พยุงครับ ไม้พยุงไม้ยางนามีครบเดี๋ยวผมจะพาล่องพี่น้องย่างไปเบิ่งพอดีมันก็เขาปลูกไว้ปีนี้ฝนบ่ค่อยดีครับพี่น้อง ฝนบ่ค่อยดีครับเอาอย่างพี่น้องเราไปเบิ่งมีเห็ดปวกดอกนึงขึ้นมื้อเช้าผมเห็นมันเกิดครับพี่น้องเราย่างเหมือนกันครับ ปีนี้ฝนบ่ค่อยดีครับ เห็ดก็เลยบ่เกิดครับ แต่ว่า เห็ดปวกตาบเกิดมามันเกิดมาเป็นกลุ่มเลยครับสามดอกก็ขึ้นมาอีกดอกนึงปกติมันจะขึ้นมาแค่ดอกเดียวครับอันนี้เขามาปลูกไว้ครับ อันนี้ลองพี่น้องพาพี่น้องย่างเบิ่งเห็ดนะครับ อันนี้ฟาร์มอันนี้ต้นทุเรียนครับผมลองปลูกลองเบิ่งครับอยู่ในหนองนี่มันสิไงวะครับปลูกลองเบิ่งครับ อันนี้เห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดปวก นี่ครับ นี่ครับมันขึ้นมาดอกหนึงครับนี่ ครับเห็ดปวกถ้ามันขึ้นมาสิครับ บ่เกิดอีกสักสองจังหน่อยครับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนไว้อีกหน่อยเห็ดมันก็จะเกิดขึ้นมาครับพี่น้องเดี๋ยวเห็ดก็จะเกิดขึ้นมาแถวนี้ครับมันจะเกิดมาเห็นพี่น้องเห็นมึงดอกแรกดอกหนึ่งก่อน ต่อไปหลังจากดอกยุบปุ๊บดอกไม้ก็สิขึ้นมาเป็นป่าครับ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับก็เป็นการ แนะนำนะครับให้พี่ให้น้องเกี่ยวกับการปลูกเห็ดนะครับเป็นการปลูกเห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบดอกนี้เด้อครับได้ดอกใหญ่ดอกหนึงนี่ปนอิ่มครับ ลาบก็แซ่บครับป่นก็แซ่บอ่อมก็แซ่บครับเห็ดปวกครับพี่น้องก็ พี่น้อง สุดท้ายนี่ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ฟังคลิปนี้ครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีให้ร่ำให้รวยครับซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับด้วยครับครับก็เป็นการแนะนำให้ครับพี่น้องการปลูกเห็ดปวกตาบลองนะครับนะครับ1 ปีครับเห็นผลครับ เบิ่งสภาพพื้นที่พร้อมนะครับบางที่ไปปลูกสมศรีมหานก็บ่เกิดครับเกิดปลูกลักษณะแบบนี้นะครับใต้ร่มไม้สิครับครับก็ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ